สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสักจิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอเป็นเรื่องของรถถังวิ่งวันกันเลยทีเดียว มาชัาคิดทำให้เราต้องยอมสยบทอดชัาหาไปเท่าทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือเรือไรสัญญาณครับปืน4ระวง 5, 4, 3, 2, 1, ังห้าสี่สามสองดึงยิงเอาอย่างเงี้ยเดียถ้าอยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้นน้อยกว่าเหรออันตรายนะเนี่ยจะบอกให้แต่ว่าเขาไม่เป็นไรหรอกครับเพราะมันยังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอ,อรหันต์ประเทศนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แล้วลุงน้องของพระมหากษัตริย์ก็คือสวอบอและทหารการเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าพุ่งนี้โหวตแล้ววิธาพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจเรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นะครับนะครับเราก็ต้องอยู่ต่อไปก่อนน้นนี้กองทัพบ,บก นะครับก็ได้มีการแจ้งว่าจะมีการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกากับกองทัพบ,บกนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่21เดือนกรกฎาคมบังเอิญก็เป็นช่วงระยะเวลาที่มีการบวชนายกรัฐมนตรีในช่วงวันที่13และเได้เขาวังไว้วันที่19-21อีกนะครับทำให้สถานการณ์ขอพาย20นะทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรถถัง Wing, วิ่งวอดเมืองในขณะที่พี่แอดคาราบาลเขาออกคลิปเลยนะลากยาวบอกว่าไม่ใช่เป็นการให้เฮ่เองเดียวแต่ต้องให้คอไปด้วยนะฮะหลังจากที่เขาไม่ต้องการที่จะเอาสม้มในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ปกติไหมผมเรียนหุ้นส่วนว่าสถานการณ์ไม่ปกติ นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะตอนนี้เข้าองค์ประกอบแล้วถามว่าเข้าองค์ประกอบการรัฐประหารไหมถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาในระยะเวลา90ปีนะครับก็เข้าองค์ประกอบนะครับเรื่องของต้องการล้มล้างการปกครองนะครับดูหมิ่นเยียดยามอาฆาตมาลายสถาบันประมาัตริส์นที่เป็นปัจจัยใหญ่เลยในการรัฐประหารทุกครั้งที่ผ่านมานะครับคราวนี้ก็เข้าองค์ประกอบละและมีการขู่ที่จะก,ก่อการจลาจล ขู่ที่จะก่อการร้ายมีการขู่ที่จะสตรายหยุดงานไม่ยอมรับมตินะก่อจะก่อความวุ่นวายถ้าก่อเมื่อไหร่แน่นอนนะทหารก็จําเป็นจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับว่าระทึกนะระทึกมากๆเลยถ้าสมมุติสมมติเฉยๆนะไม่รู้มีเปล่านะถ้ามีการยึดอํานาจขึ้นมานี้ไม่พ้นนะนักการเมืองแต่ละตัวแต่ละคน ที่คนล่างทั้งมุลเขาเขียนเป็นเป็นจำนวนสอสอจำนวน500คนจากเดิม450คนเขาใส่เป็น500คนเพื่อให้เห็นถึงสภา500ที่เป็นโจรเข้ามาปร้นภาษีของประชาชนแน่นอนนะคนจำนวนหนึ่งจะถูกจับกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีประวัติศาสตร์ชัดเจนสิ่งนี้อยากให้เกิดไหมผมไม่อยากให้เกิดแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลอยู่ที่การกระทําของนักการเมืองและการกระทําของพรรคการเมืองถ้าสร้างความไม่สงบหลอกลวงประชาชนเด็กนิสิตนักศึกษามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อแย่งอํานาจกันนะโดยใช้นักการเมืองใช้พรรคการเมืองที่รวมกันแล้ว ไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งพันคนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือแล้วใช้เด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้สิ่ง,งนี้เกิดขึ้นเพราะการเมืองคือการสแสวงหาอํานาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอํานาจอํานาจที่ยิ่งใหญ่คืออํานาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอํานาจให้กับ กเารมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปถวายประพรวารางคูณเลิงทวันสุราชายสูงเดินยำพูนพระเจ้าแผ่นดินสินการาแผ่นดินไทยในราชการที่ส พิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่ คุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระพราชพิธีปรรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบอดี ศีสินมหาวัชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบตร,ราชวรโรดมบรรมาธาบกพิตรพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโเดชะทางเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังรมโพ่พระบาาละเมีนำกาะนไปรัสฎรนเดือดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตามมตาทรงเป็นกษัตริย์จนพรับเปลี่ยงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเเนื้อยิ่งสิ่งใด